สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับครูดาเช่นเดิมนะคะในช่องครูดา Channel หลังจากที่คุณครูพาอ่านบทที่สามเรื่องเพื่อนกันจบแล้ว ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษาเล่มที่หนึ่งกันค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลงมือทำไปพร้อมกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดที่สาม แบบฝึกหัดที่สาม ข้อหนึ่ง อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ อ่านคำแล้วลากเส้นไปที่ภาพ อ่ะ เรามาเริ่มที่คำนี้กันก่อนนะคะ คำแรกอ่านว่า ไก่ นักเรียนอ่านตามครูค่ะ ไก่ อ่ะ พออ่านเสร็จแล้วนักเรียนก็โยงไปเลยค่ะ อ่า โยงมาหารูปไก่นะคะ ต่อมาคำที่สอง ช้าง ช้าง อ่า โยงไปเลยค่ะ โยงมาที่ภาพช้าง ต่อมา ร้อง ร้อง โยงไปเลยค่ะ อืม ต่อไป เด็ก เด็ก นักเรียนก็โยงมาเลยนะคะ คำต่อมา เพื่อน เพื่อน โยงมาที่เพื่อน ต่อไป เรียก เรียก อ่า โยงมาที่เรียก ต่อมา จ้อง จ้อง ต่อมา ชู ชู ช้างชูงวง เห็นไหมคะ อ่า โยงไปเลย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปหน้าต่อไป มาต่อที่หน้า สี่สิบแปด กันนะคะ ข้อที่สอง ขีดเครื่องหมายถูก ภาพที่เป็นเพื่อนกัน จากเรื่องเพื่อนกัน ขีดเครื่องหมายถูก ภาพที่เป็นเพื่อนกัน จากเรื่องเพื่อนกัน เรามาดูกันนะคะว่ามีภาพไหนบ้างที่กล่าวถึงในเรื่องเพื่อนกัน อ่ะ ภาพแรกนักเรียนเห็นไหมคะ อ่า ภูผา มีไหมคะ ในเรื่องเพื่อนกัน มีภูผานักเรียนก็กาเครื่องหมายถูกไปเลย อ่า เรากล่าวถึงใครอีกคะ ใบโบกใบบัว ก็กาเครื่องหมายถูกลงไป อ่า ต่อไป ไก่ ไก่มีไหมคะลูก มีนะคะ กาเครื่องหมายถูกลงไป เด็กๆ เด็กๆมี อ่า ภาพที่ไม่เกี่ยวข้องก็จะมีสุนัขใช่ไหมคะ แล้วก็วัวไม่ได้กล่าวถึงในบทนี้ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามค่ะ โยงประโยคที่เกี่ยวข้องกับภาพจากเรื่องเพื่อนกัน โยงประโยคที่เกี่ยวข้องกับภาพจากเรื่องเพื่อนกัน มาดูข้อที่หนึ่ง นักเรียนอ่านตามครูค่ะ เด็กเด็กดู อ่ะเด็กเด็กดูอะไรคะในเรื่อง เด็กเด็กดู ภูผาใช่ไหมคะ นักเรียนก็โยงมาหาภูผาเลย โยงตัดเลยนะคะ ไม่เป็นไร อ่ะ ดูที่ข้อสองค่ะ อ่านตามนะคะ ลูกช้างชู อ่ะ ลูกช้างชูอะไรคะลูก ลูกช้างชู ชูงวง ก็โยงไปหารูปภาพงวงนะคะ ต่อมาข้อสาม ภูผา พาลูกช้างไปหา อ่ะ ภูภูผาพาลูกช้างไปหาใครคะ ภูผาพาลูกช้างไปหา เด็กๆใช่ไหม ภูผาเนี่ยพาใบโบกใบบัวไปหาเด็กๆ นักเรียนก็โยงไปเลย ขึ้นไปหาเด็กๆ อ่า ต่อมาข้อสี่ เด็กๆดีใจเรียก เด็กๆดีใจเรียกใครคะ เรียก ใบโบกใบบัวใช่ไหม ก็โยงมาหาใบโบกใบบัว ต่อไป ลูกช้างมีเพื่อนตัวเล็กก็คือ ไก่ใช่ไหมคะ โยงไปหาไก่เลย อ่ะ ลูกศรโยงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไขว้กันไปมาไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราไปต่อหน้าต่อไปกันเลยค่ะ เรามาต่อกันที่หน้า สี่สิบเก้า ค่ะลูก ข้อที่สี่ โยงภาพให้ตรงกับประโยค โยงภาพให้ตรงกับประโยค อ่า นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ลูกช้างชูงวง ภาพไหนคะ ลูกช้างชูงวง อ่า โยงไปให้ตรงเลยกับประโยคโยง ต่อไปค่ะ อ่านตาม เด็กเด็กดูภูผา ภาพไหนคะ ภาพนี้ใช่ไหม ต่อมาค่ะ ใบบัวไปหาเด็กเด็ก ภาพไหน ภาพนี้ ต่อมาค่ะ อ่านตามนะ ไก่จ้องใบบัวและใบโบก ภาพนี้ใช่ไหมคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ ไปต่อหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้า ห้าสิบ ข้อห้าค่ะ ดูภาพและเขียนตัวอักษร และเอาเขียนคำให้ถูกต้อง ดูภาพและตัวอักษรแล้วเขียนคำให้ถูกต้อง นักเรียนดูที่ภาพ อันนี้ภาพอะไรคะ หาง อ่า ตัวอักษรก็จะมีสระอา หอหีบ และงองู ใช่ไหม นักเรียนก็เขียนลงไปเลยค่ะ ในช่องนี้คำว่า หาง หอ อา งอ หาง ต่อไปภาพที่สองค่ะ ภาพอะไรคะลูก งวง ใช่ไหม มีอักษรที่เขากำหนดให้ก็จะมี งองู งองู วอแหวน งวงเขียนยังไง งอ อัว งอ งวง ใช่ไหมคะ มาดูภาพที่สาม อ่ะ ภาพอะไรเอ่ย ภาพช้าง นักเรียนก็เขียนคำว่าช้างลงไป อ่า ไหนเขียนเองสิคะ เขียนเอง เขียนมาละ อ่า ทำให้เสร็จเลยนะคะ ทั้ง ห้าภาพนะ ภาพนี้ก็เป็นภาพของภูผาและภาพดีใจใช่ไหมคะ นักเรียนเขียนลงไปเลย หน้าห้าสิบเอ็ดค่ะ ข้อที่หก เติมคำตามภาพ เติมคำตามภาพ อ่า นักเรียนดูภาพแล้วเติมคำนะคะ ภาพที่หนึ่ง เนี่ย ภาพนี้นะคะ เนี่ย ภาพนี้ภาพใครคะ พ่อใช่ไหม เขียนเป็นหรือยังคำว่าพ่อ เขียนหลายครั้งแล้ว อ่า ลองเติมลงไปสิ พ่อ พอ อ พอ พอไม่เอก พ่อ ต่อไปภาพที่สอง แม่ ภาพแม่ใช่ไหมคะ ก็เขียนลงไปเลย มอ แอ แม่ แม่ไม่เอก แม่ ภาพที่สาม ภูผา พออูภู ผออา ผา ต่อไปภาพที่สี่ มีงา จะต้องเป็นใบโบก อ่ะ ใบ บอ ไอ ใบ บอ โอ กอ โบก ภาพที่ห้า ใบบัว บอ ไอ ใบ บอ อัว บัว ต่อไป เติมคำนะคะ เด็กเด็กดู นักเรียนเห็นภาพแล้วเป็นภาพของภูผา นักเรียนก็เขียนคำว่า ภูผา ต่อมา เด็กเด็กดู ใบโบกใบบัวใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็เขียนคำว่า ใบโบก ใบบัว ต่อไป นักเรียนไม่ต้องทำจุดเหมือนครูนะคะ แค่อ่านตามก็พอเนาะ ต่อมา อ่านตามนะ ใบโบก ใบบัวเป็นอะไรคะ เป็นอะไรกัน เป็นเพื่อนใช่ไหมคะ ก็เขียนคำว่าเพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม้เอก เพื่อนกันนะคะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยในหน้า ห้าสิบเอ็ด ไปหน้าต่อไปค่ะ มาต่อหน้า ห้าสิบสอง ค่ะ ข้อที่เจ็ด เติมตัวเลขไทย หก ถึง สิบ ให้ตรงกับคำอ่าน เติมตัวเลขไทย หกถึงสิบ ให้ตรงกับคำอ่าน ข้อนี้ง่ายๆเลยนะคะ ตัวเลขไทยเนาะ อ่ะ นักเรียน ให้ตรงกับคำอ่าน คำนี้อ่านว่าอะไร หอโอกอ หก ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนอ่านไม่ได้ นับเลยค่ะ นับเลย เนี่ย มีกี่ตัวคะเนี่ย ผี ผีเสื้อเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขหกไทยเป็นยังไงคะ อ่า เติมลงไปค่ะ เลขหกไทย ต่อไป เจ็ด แปด เก้า สิบ เติมลงไปเลยค่ะ ง่ายๆ เนาะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้อ่านมาแล้วนะคะ ในอธิบายเพิ่มเติมความรู้ใช่ไหมคะ ไปหน้าต่อไปค่ะ หน้าห้าสิบสามค่ะ หน้าห้าสิบสาม ข้อที่แปด คำสั่ง เติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนในภาพ เติมตัวเลขไทยให้ตรงกับจำนวนในภาพนะคะ อ่ะ มาดูคำแรก ดอกไม้ อ่านตามครูค่ะ ดอกไม้ ดอกไม้ นักเรียนก็นับเลยค่ะ ว่ามีกี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดดอก เขียนเป็นตัวเลขไทยค่ะ เลขเจ็ด ใช่ไหมคะ ต่อมา ดินสอ ดินสอ นับเลยค่ะ นับเลย ดินสอมีกี่แท่งคะ อ่า แปดแท่ง ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนเลขแปดไทยลงไป ต่อมาค่ะ อ่านตาม เพื่อน เพื่อน นับแล้วเขียนตัวเลขไทยเลยค่ะ ต่อไป งู งู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขห้าไทยค่ะ ต่อไป กล้วย กล้วย กล้วยมีกี่ผลนะ มีกล้วยกี่ผล อ่า มานับสิ หนึ่ง สอง อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหม ห้าผล เอ๊ะ อ่า ต่อไปค่ะ ใบไม้ ใบไม้ มีกี่ใบ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าใบ เขียนเลขเก้าไทยนะคะ ต่อไป รองเท้า รองเท้า มีกี่คู่ เราไม่นับเป็นข้างนะคะ เรานับเป็นคู่ อ่า คู่ก็คือต้องมีสองอันใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ต้องนับเป็นหนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ อ่า มีสามคู่ ต่อไปค่ะ เสื้อ เสื้อ มีกี่ตัว สองตัว ต่อไป รถยนต์ รถยนต์ มีกี่คันคะลูก หนึ่งคัน ต่อไป นาฬิกา นาฬิกา นาฬิกามีกี่เรือน นาฬิกามีกี่เรือนนับสิ ไหนครูนับสิ เราต้องนับดูตรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ่อ เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้สิบเรือนใช่ไหม สิบเรือนใช่ไหมคะ อ่า เขียนเลขสิบลงไป อ่า เรียบร้อยนะคะ ไปดูที่หน้าห้าสิบสี่เลย มาต่อข้อที่เก้าค่ะ เติมสระเอ หน้าพยัญชนะแล้วฝึกอ่าน เติมสระเอ หน้าพยัญชนะแล้วฝึกอ่าน มา เติมลงไปเลยค่ะสระเอลูก เขียนสวยๆนะคะ อ่า เติมลงไปเลยให้ครบทุกตัวแล้วฝึกอ่าน มา อ่านพร้อมกันค่ะ อ่านพร้อมกันกับครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เก เอ เจ เต เบ เร เม เห เพ เข อ่านอีกครั้งนะคะ เก เอ เจ เต เบ เร เม เห เพ เข อ่า ดีมากค่ะ ไปหน้าต่อไป หน้าห้าสิบห้า ข้อสิบ เติมสระเอ สระแอ แล้วฝึกอ่าน เติมสระเอ สระแอ แล้วฝึกอ่าน อันนี้เรียกว่าสระเอ ใช่ไหมคะ หนึ่ง เอ ใช่ไหม อันนี้เรียกว่าสระแอ มีสองตัวเรียกว่าสระแอ หนึ่ง เอ สอง แอ อ่า มาดูภาพค่ะ อันนี้ภาพอะไรลูก ทะอะไร ทะเล ทะเล เลสระเอ หรือสระแอ เออ สระเอ นะคะ เติมไป สระเอ ก็จะได้ทออะทะลอเอ เล ถ้าเราใส่สระแอ มันก็จะเป็นลอแอ แล อ่ะ ไปเที่ยวทะเลกันเถอะ ไม่ใช่นะคะ ผิด ต้องเป็นสระเอ ถึงจะถูกต้อง ต่อมาค่ะ ภาพ แตงโม แตง ต้องเป็นสระอะไรลูก สระเอ หรือสระแอ อ่า สระแอ นะคะ เติมสระแอลงไป ตอแองอ แตง มอโอ โม แตงโม ต่อมา ภาพอะไรเนี่ย นออนอ นออนอ นอน นอนอะไร เด็กๆต้องนอน นอนเปใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราก็ต้องเติมสระ เอ อ่า ภาพนี้สะกดได้ว่า นอนเปร ปอลอเอ เปร เป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปภาพนาฬิกา เราดูนาฬิกาเพื่อดู เวลา เวต้องเป็นสระ เอ นะคะ เติมสระเอ วอเอ เว ลออา ลา ต่อไปค่ะ ภาพอะไรเนี่ย จระ เค อ่า เคต้องเป็น สระ เอ อ่า จระเข้ ถ้าเป็น ถ้าเราเติมสระแอจะเป็นอะไร จระเข้เหรอ อ่า เขาไม่ได้เรียกว่าจระเข้นะคะ จระเข้ อ่า สระเอ ต่อไปค่ะ ภาพแมว อ่ะ ลูก แมว อ่า มอ แอ วอ แมว อ่า สระแอนะคะ ไม่ใช่ลูกแมวนะ ลูกแมว อ่า สระแอถึงจะถูกต้อง ต่อไปค่ะ ภาพกุญแจ แจต้องเป็นสระ แอ จอแอ แจ กออุยอ กุล กุล จอแอ แจ กุล แจ ต่อไปค่ะ ภาพอะไรเนี่ย แมงอะไร แมงมุม อ่า แมงต้องเป็นสระเอหรือสระแอ สระแอนะคะ มอแองอ แมง มออุมอ มุม แมง มุม อ่ะ มาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่ะ มาอ่านพร้อมกัน อ่านตาม หรืออ่านพร้อมกัน อ่านพร้อมกันดีกว่า อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ทะเล แตงโม นอน เปร เว ลา จระเข้ ลูกแมว กุญแจ แมงมุม อ่า เรียบร้อยนะคะ ไปต่อหน้าต่อไป ต่อมาข้อสิบเอ็ด เลือกคำที่กำหนดเติมให้ตรงกับภาพ เลือกคำที่กำหนดให้ตรงกับภาพ อ่า อ่าน อ่านคำนะคะ แล้วก็นำมาเติม อ่ะ อ่านตามครูค่ะ แพร แพร แม่ แม่ แห แห แบ แบ แก่ แก่ อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แพ แม่ แห แบ แก่ อ่า เติมคำค่ะ นำลงมาเติม อย่างเช่นภาพนี้ ภาพอะไรเอ่ย คนแก่ใช่ไหมคะ ภาพแรกนักเรียนก็เอาคำว่าแก่มาเติม ครูจะเขียนได้ไหมนะ อ่ะ แก่ นักเรียนเขียนให้ตรงในเส้นนะคะ อ่ะ คำนี้ อ่ะ เขียนให้ตรงช่องนะคะ ของครูปากกามใหญ่ ภาพต่อไปนักเรียนก็เติมเลยค่ะ คำนี้เขาหวานอะไร แหใช่ไหมคะ นักเรียนก็เติมแห ภาพนี้ก็แม่ เออ แม่ แห แม่ ตัวใหญ่เลยนะคะ นักเรียนเขียนในช่องนะ อันนี้เด็กๆ เด็กเขาทำอะไร กำลังทำอะไรคะ แบมือใช่ไหม ก็บอแอ บอแอ แบ ต่อไปค่ะ แพใช่ไหมคะ แพ แพที่ลอยน้ำอ่ะ พอแอ แพ อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วไปหน้าต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ข้อสิบสอง เรียงคำให้เป็นประโยค เรียงคำให้เป็นประโยค ในข้อที่หนึ่งก็จะมีคำว่า ดู เด็กๆ ภูผา ดูเด็กๆ ภูผา เรียงให้เป็นประโยคได้ว่ายังไงคะ ใครตอบได้เอ่ย เรียงประโยคให้ได้ว่า เด็กๆ ดูภูผา ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาข้อที่สองค่ะ มีคำว่า ดีใจ เด็กๆ เขียนให้เป็นประโยคว่ายังไงคะ ประโยคก็คือเป็นคำที่ทำให้เรารู้ว่าใครทำอะไรใช่ไหมคะ อ่า ข้อนี้ก็จะเรียงประโยคได้ว่า เด็กๆ ดีใจ ใช่ไหมคะ ต่อมา ต่อมา ข้อที่สาม มีคำว่า ชู งวง ลูกช้าง เราก็ต้องเรียงประโยคได้ว่าอะไรลูก ชูงวงลูกช้าง นักเรียนเข้าใจไหม ไม่เข้าใจแสดงว่ามันยังไม่เป็นประโยคใช่ไหมคะ เราต้องเอามาเรียง อ่า เราต้องเริ่มจาก ลูกช้าง ชู งวง อ่า ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ มีคำว่าเป็น ภูผา ลูกช้าง เพื่อน เป็นภูผา ลูกช้าง เพื่อน เรียงประโยคได้ว่ายังไงลูก อ่ะ ให้เวลาคิด ให้เวลาคิด คิดไม่ออกดูในหนังสือก็ได้ เออ โยงประโยคได้ว่า ภูผา เป็นเพื่อน ลูกช้าง ใช่ไหมคะ ต่อมา ข้อที่ห้า มีคำว่า ลูกช้าง ตัวเล็ก ลูกไก่ กว่า ลูกช้าง ตัวเล็ก ลูกไก่ กว่า เราก็ต้องมาเรียงให้มันเป็นประโยคได้ว่า เริ่มที่ลูกไก่ ใช่ไหมคะ ตัวเล็ก กว่าลูกช้าง อ่า เรียบร้อยนะคะ ใครเขียนเสร็จแล้ว เปิดไปหน้าต่อไป ต่อไปหน้า ห้าสิบแปด นะคะ หน้าสุดท้ายแล้ว เย่ ข้อ สิบสาม คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด อ่า ให้นักเรียนคัดลายมือให้สวยงามนะคะ หน้านี้หน้าสุดท้ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ของบทที่สาม จบแล้วนักเรียนอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องครูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่บทเรียนหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ